สวัสดีค่ะแม่นแดนรึแม่นนักร้องเดี๋ยวนี้มาหน้าตาดีแท้รึนกเกอร์บ่แม่นนักร้องบ่มาหน้าตาดีแท้
แมน
นักร้องบ่นักร้องรึแดน
แดนเซอร์แดนเซอร์
โอ้ น้องหยังก่อนนี่
สัมภาษณ์ได้เลยครับ
น้องหยัง
ฟิล์ม
น้องฟิล์มปื๊ดหน่วยก้านมาดีแท้นกเกอร์เจ้าหามาแต่ไส
ฮะ
คือตั่วล่ะ
เอาเขาเวทหา
หามาแต่ไสมาได้คือแท้บัดเนี่ย
รอบอรอบอเออ
มีหล่อคักหล่อคักพี่น้องหล่อบ่เอาเบิ่งเอา
ติดตามน้องนะครับ FC
โอ๊ดตายตายตายหมอลำข้อยสิบ่ตายเบิดติบาดเนี่ยเออหล้ามาแต่บ้านใด
มาจากคลองเตยครับ อยู่ฉะเชิงเทรา สนามชัยครับ
ฉะเชิงเทรามีคนกรุงเทพก็เต้นเป็นเบิ่งหมอลำเป็นติ
เต้น เต้นเป็นอยู่ครับ
สุดยอดเลยเว้าลาวเป็นบ่
แต่มันก็มี เว้าได้อยู่
เออเว้าไทยมันเจ็บจุกลิ้นหน่อยหนึ่ง
ก่อล้างเลยลูก
เออ โอ้หัวก็มามื้อนี้มาสู้ไปนำกันเด้อบัดนี้เด้อ อายุเท่าไรแล้วคะ
18 แล้วครับ
โอ้สิบแปดพี่น้องหัวก็สิบแปดข้อยมาเฒ่าแท้เออ หัวก็เดินทางมาฮอดมื้อนี้ติ
แม่นครับ นั่งรถมาเมื่อเช้าแล้วก็มาฮอดเมื่อตอนแลงนี้
ก็คนฉะเชิงเทราสะฉะเชิงเทรา โอ้ เป็นเว้ายากหน่อยหนึ่งพี่น้อง เออ สู้เด้อบักหล้าเด้อมาฮอดหัวก็ฮอดมื้อนี้ใกล้เปิดฤดูกาลแล้วมาตามทันหมู่บ่บัดนี้เรา
สู้ครับ สู้เออ
สู้อย่างเดียวเนาะ เคยเต้นมาก่อนบ่
เคยครับ เป็นแดนเซอร์อยู่ในวงอยู่โรงเรียนนำครับ
อืมสิบหกสิบแปดเท่าใดเกาะสิบแปดปี หัวก็จบบ่จบ
ยังครับผม ตอนผมเรียนอยู่ ม. 5 อยู่ครับผม ตอน ม. 1 ผมดร็อปเรียนไป
อ๋อ อันนี้ก็คือมาทำมาหากินมา อั่น หารายได้สร้างครอบครัวโอ๊ย
ใช่ครับ
สู้ชีวิตคัก สู้เอาเด้อบักหล้าเอ๊ย เอาน้องฟิล์มน้องฟิล์ม อายุสิบแปดปี
ครับผม
เออ เคยมีประสบการณ์มาก่อนก็บ่ยาก
ครับ
ตามทันหมู่คราวเดียว
ครับ
แหม ท่าติดตามว่าน้องสิได้เต้นแถวใด กับมาลัยในกระเป๋าสั่นแล้วล่ะเดี๋ยวนี้แม่นหยังหนิแหมส่องเบิ่งคักเบิ่งแหน่แท้ติเบิ่งเบิ่งนัทสุรศักดิ์สนใจ แม่นไผว่าติเนาะทำท่าส่องอยู่ โอ้ ตายตาย
ใช้ชีวิตแบบ save ร่างกายด้วยค่ะ
แม่หยังนี่สิตกร้านที่วัดกะได
เร่งใจชีวิต
พี่น้อง
ชื่ออะไรครับเต็งถามถามเขาบ้างเต็ง
เต้งวันนี้มีเซอร์ไพรส์วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับพี่น้องครับ
โอเค
น้องฟิล์ม
น้องฟิล์มหือบ่กล้าถามเขา
พี่น้องครับ สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
พี่นัท เพิ่นก็สนใจ
อ่ามาทำอะไรครับวงไหนครับ
อ่าวงใหญ่สัมภาษณ์ต่อบัดทีเนี่ย
โอ้วงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ
อันนี้ใครติดต่อมาครับ
เอ่อผม
ใครติดต่อไปหรือติดต่อมา
ผมติดต่อมาทางพี่เลครับ แล้วก็พี่เลก็ให้ฟิล์มกับครูนกครับ
แล้วมายังไงเนี่ย
นั่งรถมาครับ นั่งรถมาเมื่อเช้าเลยครับ
นั่งรถมาเมื่อเช้าเพิ่งมาถึงเลย
ใช่ ใช่
ป้าพี่น้อง
สุดยอดคักเนาะ
กี่ชั่วโมงครับ
ประมาณสิบหกสิบเจ็ดครับ
สิบหกสิบเจ็ดชั่วโมง
11 ชั่วโมง เลาสู้ชีวิตมาคักเดะ
ป้าพี่น้องครับ
เลาอยากมาคักเดะนี่
ชอบชอบหมอลำเหรอทำไม
ชอบชอบครับ
พี่น้องครับให้กำลังใจน้องเลยเนาะครับ พี่น้องน้องฟิล์มนะครับ พี่น้องครับ สังกัดสาวน้อยลำเพลิน show ปีแรกนะครับ พี่น้องครับ ไอ้มีมีชื่อเล่นเอ้ยชื่อจริงชื่อว่าอะไร
ถิรศักดิ์คำประเวศครับ
ฟิล์มถิรศักดิ์นะครับ พี่น้องนี่น้องฟิล์มถิรศักดิ์สาวน้อยลำเพลิน
ธีรศักดิ์
show
หน่วยก้านดี
ป้าพี่น้อง
ฝากพ่อแม่เบิ่งแยง
ร้องร้องร้องเพลงเป็นไหม
ได้อยู่นิดหน่อย
หรือได้ยินนิดหน่อย
เออเอา เอาจักหน่อยเบิ่งบ่
เอาเขาอันเสียงอันนี้มันสีเสียงเขาบ่เขาอยากเป็นเราเราคุณบ่
ไป ไป ไปไปรอรอพู้น
ไปเอามาไปไปเราไปสัมภาษณ์พี่กันเถอะ
เอ้ย
ร้องเพลงเป็นไหม
พี่กำลังจะสัมภาษณ์เขาไม่ให้พูด
กำลังสิให้ร้องเพลงนี่ล่ะ
ไปเลย
คันร้องเพลงได้นี่คืออยู่เดะ เออ ให้ audition เลยนี่
พี่พี่พี่จองนะ พี่จองมาอะไรนะ
อา มาลัยมาแล้วบาดเนี่ย
มาอะไรมาแล้วพี่น้องเอ้ยสวรรค์ครับ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามานี่เราสัมภาษณ์ที่นี่ก็ได้
๊ย เห็นหน้าปึ๊บอดยกกล้องบ่ได้เลยแหม หน่วยก้านดีคัก
อีหลีตาหักแข้งเอา
อือ
นี่ตรงนี้ก็ได้
เอ้า ร้องเพลงสู่ฟังเบิ่งลางห่าเอาเป็นพระเอกกันน่ะ
ลองเพลงลองเพลงเป็นมันบอ
ครับเอาเอาเป็นเพลงเพลงช้าเพลงเร็วครับ
ลองเพลงเป็น
เอา
พูดอีสานได้อยู่ใช่ไหมถนัดเพลงถนัดเพลงแนวไหน
ลูกทุ่งครับผม
ลูกทุ่งอาอาสักสักท่อนก็ได้
อ่า เขียนคำแม่สอน เป็นกลอนติดไว้ข้างฝา เลิกงานกลับมา อ่านทวนให้จำคำวอนอันนี้ครับ
ป๊าด
ปาด
บ่ธรรมดา
บัว
เอ้า
คนลุกอีหลีได้ดิ
มี
อันอ้ายว่าบ่ต้องสมัครดอกกันแดนเซอร์
เออ
สมัครกันพระเอกซะ
เนาะ
ป้าพี่น้อง
สูง สูงร้อยเท่าไรขอโทษที
ประมาณร้อยแปดสิบครับผม
พู้นน่ะได้อยู่ 180คือหน่วยก้านดี
แปดสิบ หน่วยการได้
เนาะ
หุ่นดีหน้าตาดี
ร้องเพลงก็แซ่เออ
เสียงก็ดี เอาขอขอขอหมอลำขอหมอลำสักสักสักท่อน
หมอลำได้บ่ ได้บ่
หมอลำได้บ่
เอาหมอลำเบิ่ง
ได้ได้อยู่ประมาณนิดหนึ่งครับ
อ่า
อา ลอง ลอง
จดหมายไกลมีสามซอง ส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงง เจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมมาจำไม่อนง จากชายบ้านติดป่าดง คนจนละเที่ยงรักนาอันนี้ครับ
ไป
โอ้ยสอนให้
เออ ไปขัดเกลาอีกหน่อยหนึ่งนี่ได้เลย
อัน ได้เลยเต้นอีกก็ได้แล้ว
แม่น
อันมีมีเงินกินข้าวไปล่ะ
ไว้ แอดมินโต้งเจ้าบ่ธรรมดา
พี่น้อง นี่นะครับอันไอ้ได้ได้ที่พักยังที่เขาจัดยังยังไม่ได้ใช่ไหม
ยัง ยังยังไม่รู้เลยครับ
พี่โต้ง
อ๋อ
ผม
มีห้องให้น้องนอนไหม
มีมีมีอ่า
อา หาห้องให้น้อง
เดี๋ยวหาให้ แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับพี่พี่คุยกับพี่นุกเกอร์กับพี่น็อตก่อน
โอเค
ถ้าตรงนู้นเต็มมานอนอยู่นี่ก็มี
เออ
ใช่อยู่อยู่นี่ก็มี
เพราะว่าอั่นบ้านลำเพลินโชว์มันคนหลายมันอั่งกัน
ใช่มันคนมันคนเยอะ เพราะว่ามันก็ซ้ำซ้ำวงเดียวกันนั่นแหละ
อืม
แม่นวงพี่วงน้อง
ถ้าได้นอนในโดมก็ดี บ่ได้ต้องย่างไกล
แม่นใช่ เวลากินข้าวก็กินอยู่นี่ เวลามาซ้อมก็อยู่นี่เพราะเขาก็มาซ้อมอยู่นี่เหมือนกัน
อืม
เขาไปพักญี่ปุ่นเขาก็ขี่รถมาซ้อมพี่คือเก่าเ
อืม
ครับผม
พราะว่าเขาบ่มีรถเที่ยวเขาก็นอนอยู่นี่ก็สำบายเนาะ
แม่น
ห้องน้ำห้องครัวอิหยังก็อยู่นี่
เบิ่งแยงเอาน้อง เพราะว่าพี่นุกบ่ทันว่าง เพิ่นมาฮอด
แม่น
หัวก็มาฮอดทันได้รู้เรื่องหยัง ทันได้เว้ากันกับพี่นุกซ้ำเดะนี่
แม่
ช ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูแลก็ได้
อา
ติดติดต่อมาผ่านใครนะครับ
มา มาทางพี่เพลงครับ แต่ว่า แล้วก็พี่เพลงให้มาคุยกับครูนุกต่อ
พี่เพลง อ๋อ
เพิ่นแนะนำกันมาเนาะ ต่อต่อกันมา
ครับ
ก็ให้กำลังใจน้องเนาะเพราะว่าเราใกล้เปิดวงแล้ว
แม่น ให้กำลังใจ
มีมีพื้นฐานมี skill การเต้นอยู่แล้วใช่ไหมโอเคก็ก็ไม่ยากหรอกก็มาเก็บลายเต้นกับเพื่อนเอาเก็บลายเต้นลายหยัง
มีมีมา ครับ
อืม ถือว่ายังมาทัน ยังได้ซ้อม
ใช่ใช่ยังไม่มีเวลาประมาณสี่ห้ามื้ออยู่เนาะแม่นสี่ห้ามื้ออยู่นี่ครับพี่น้องฝากน้องนะครับ
ยังมีเวลา แม่น
ฟิล์มอะไรนะ
ฟิล์ม ถิรศักดิ์ คำโสเร
ฟิล์มธีรศักดิ์
ธีรศักดิ์ อืม
ธีรศักดิ์
ถิรศักดิ์
ธิอ๋อฟิล์มธีรศักดิ์
ถิถอถิ อาถิรศักดิ์
สาวน้อยลำเพลินโชว์ว้าดฉายาไม่ซื้อไหมพี่น้องครับฝากติดตามน้องเลยเด้อครับพี่น้อง
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้อง เบิ่งแยงเอาน้อง น้องมาใหม่
แม่นเบิ่งแยงเอาน้องนะครับพี่น้อง
บัดห่ามื้อใดมื้อหนึ่งได้ขึ้นร้องเพลงเนาะเออ
อีหลี
มีเซอร์ไพรส์บ่ท่าติดตามเพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยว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 ก็มีเดี๋ยวก็ได้ขึ้นร้อง ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะ
แม่น
ฝากพ่อแม่ FC เบิ่งแยงน้องติดตามน้องนะครับ พี่น้องครับ
ค่ะ เอา ต้องขอบคุณน้องมากที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
แบบ
วันนี้ให้น้องไปเบิ่ง
แม่น
อั่นหมู่ซ้อมแล้วก็อั่น
อยากจะเบิ่งว่าด้วยการดีแห้งแหม่พี่น้อง
ไป อั่นนั่งพัก
พูดละ
เออ
สูงยาวเข้าดีครับ
อีหลีหุ่นหน่วยก้านดีเบิ่งดู
อีหลีอะ
พี่โต้งไปยืนดูซิว่าแม่นสูงส่ำกัน ไสเบิ่ง
โต๊ะสูงกว่าพี่สูงกว่าตรงหรือเปล่า
อุ๊ย เท่า ๆ กันเลยเออ
เท่าเท่ากันบ่ ตรงผู้ใหญ่ซื้อมันก็ได้เป็นเตี้ยๆ
แม่น ส่ำส่ำกัน ไคแหน่อยู่ ไปให้น้องไปพักผ่อนเนาะฮอดแปดไปทางนั้นก็ได้
อายุสิบแปดปีแม่นครับพี่น้อง ถ้าได้หอดอยู่
โอ๊ย ทางนี้ฮอดแปดแล้วสิขออนุญาต
ถ้านี่หัวแท่นท้ายคลิปแล้วก็
อ้าว ติ
ถ่ายต่อเลย
ขออนุญาตฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าฝากติดตามเบิ่งแยงศิลปินน้องใหม่ โอ๊ยศิลปินพะนะแน่ว่าอีกแล้ว
มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
แดนเซอร์มาใหม่ค่ะพี่น้องขา
ฉะเชิงเทรา มาจะกี่โมง
น้อง ฟิล์มนะคะ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ สวัสดีจ้า
ถือว่า